เคารพรักนะครับทุกๆท่านเนาะนะครับ อายุกับผมนะครับบ่าวที่นะครับท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้ ผมพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่ที่วัดบ้านให้ใหญ่เนาะนะครับ มาขอโชคขอลาภนะครับกับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ เจ้าแม่ตะเคียนทองออนอุมานะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ งวดสองงวดที่ผ่านมานะครับแอดก็ได้ งวดก่อนเนาะนะครับได้สามศูนย์สองนะครับเลขออกสองสามนะครับก็ยังบ่ทันจะเนาะงวดแรกเนาะ มางวดที่สองนะครับจะหลายนะครับชัดๆเนาะได้เจ็ดเก่านะครับตรงๆนะครับแล้วก็เลขถูกเสียงท้ายนะครับบอเข่าเนาะแอดได้เก้าอ่าสองเก้าสี่นะครับ แต่ว่าแอดได้เจ็ดเก่าอยู่กับเจ้าแม่ให้นะครับโอ้ นะครับชัดหลายนะครับอืม ก็ถือว่านะครับหลายท่านก็มีโชคมีลาภเนาะนะครับในส่วนของแอดเองนะครับก็ หลังจากที่ทายถ้ำตรงนี้นะครับแอดก็ได้ไป ซื้อนะครับฉลากกินแบ่งนะครับ ได้อยู่สองใบเนาะ มาเมื่อนี้นะครับเป็น คืนวันพระนะครับท่านผู้ชมเนาะคืนวันพระนะครับ แรมสิบสี่ค่ำเป็นมือดับนะครับมือนี้เนาะ นะครับกะสิมาขอโชคขอลาภนะครับต่อ งวดในวันที่ สิบหกนะครับสิบหกกันยายนนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับก็แอดมามื้อนี้ก็ซื้อน้ำแดงน้ำส้มนะครับนมแล้วก็ขนมเนาะมาถวาย เจ้าแม่เพื่อนำนะครับท่านผู้ชมเนาะ ในส่วนของตัวเลขนะครับมื้อนี้นะครับแอดก็สิเฮ็ดคือเก่านะครับก็คือสิจุดธูป นะครับแล้วก็สิไปเบิ่งหม่องที่แอดเคยได้เนาะนะครับ เอ่อหม่องที่แอดเคยได้นะครับอยู่ที่เจ้าแม่ตะเคียนเนาะ อยู่หม่องนี้นะครับท่านผู้ชมให้แอดตีเบิงนะครับซอยกันตีเบิงนะครับถ้าให้แอดว่านี่ แอดสิว่าหนึ่งห้าเจ็ดนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมว่าเป็นเลขคือว่าคือแอดว่าบ่ นะครับตอนนี้แอดบ่ทันได้จุดธูปนะครับ แต่ว่ากับหน่วยมะพร้าวนะครับ ถ้าเบิ่งแบบล่างๆจังซี่นะครับเป็นหนึ่งห้าเจ็ดนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับแต่ว่าท่านผู้ชมลองนะครับอาจสิเห็นเป็นอย่างอื่นแอดกับบ่ว่าเนาะนะครับ อืมก็ โศกไผหมานมันนะครับแต่ให้แอดว่าในแอดว่าหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ ก็เป็นแนวทางใดอยู่เนาะ นะครับ ท่านผู้ชมอาจสิเห็นเป็นตัวอื่นนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาเอ่อบอกกันแน่เนาะนะครับ งวดที่ผ่านมานี่มีคนมา ตีให้นะเพิ่นว่าห้าเจ็ดโอ้ยแอดว่าสามเจ็ดเด้ นะครับมางวดนี้นี่แอดว่าหนึ่งห้าเจ็ดนะครับสามตัวเนาะนะครับเดี๋ยวเฮามา เอ่อเบิ่งเลขถูกก่อนเนาะก่อนที่แอดสิไป นะครับแอดไดทูบนะครับของเอ่อกุมันไอไข่นะครับ นะครับสาธุนะครับเจ้าแม่ออนุมานะครับมางวดวันที่สิบหกนี่นะครับผมบ่าวที่ อ่าสิได้ขอโชคขอลาภครับเจ้าแม่ นะครับเลขถ่าย ในทูบนะครับเลขในทูบนี่นะครับก็ขอให้เป็นเลข ถ่ายรางวัลที่หนึ่งนะครับเลขถ่ายสามตัวสองตัวเนาะ นะครับเดี๋ยวแอดสิจุดเนาะ เบิ่งในกล้วยก่อนนะครับท่านผู้ชมเนาะเพื่อ อาจสิเห็นแนวทางนะครับ ก็ ประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ การหาแนวทางนะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ เบื้องแล้วนะครับก็ใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะนะครับเดี๋ยวแอดสิจุดธูป เสียงท้ายนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ ว่ามือนี้แอดสิได้เลขตัวใดเนาะ นะครับ นะครับท่านผู้ชมตอนนี้แอดนะครับก็ได้จุดธูปนะครับเสียงท้ายแล้วเนาะนะครับขอ
ยังว่ามาก เด้อนี่กับครีมกับลิปสติกกับดินสอเขียนคิ้ว
เลขนะครับในธูปนี้นะครับเป็นเลข
กับยาทาเล็บ
ถ่ายนะครับ
แป้ง
รางวัลที่หนึ่งนะครับและก็เลขสองโตนะครับ
งาม ซื้อมาถวายแล้วขอโชคขอลาภเด้อมื้อนี้เอาสามตัวตรงๆเด้ออย่าให้ปึกให้โง่คืองวดว่างหันเด้อดนจิตดนใจให้มันสื่อเด้อเด้อ
เห็นเห็นอยู่ใส่
สาธุพูนเพิ่นเพิ่นมายืนเพิ่นมาบอกหนูเพิ่นบอกว่าให้ไปขอตรงนู้นตรงนี้ไม่ให้
งวดที่แล้วคือกันนั่น
บ่
แมนเพิ่นใส่สูทสีเขียวนี่คนคิงลุก
งวดที่แล้วคือกันนั่น
ไป
ฮะ
งวดที่แล้ว
บ่ เคาะได้หรอบ่
นั่งว่าได้ขอ
อู้ยพออยู่
เคาะมองใด
เพิ่น
นี่เด้
มื้อนั้น มื้อนั้นเพิ่นมายืนอยู่นี่
อยู่ในดินนี่
บ่
เพิ่นเพิ่นยืนอยู่นี่เพิ่น
แนมเห็นเลยบ่
เห็น
ห่วย
นี่
บ่เป็นตาย่าน
เคียงกันอยู่นี่สองคนนี่
นี่
ผู้หนึ่งเห็นแปดผู้หนึ่งเห็นเจ็ด
ฮะ อย่าทายหนูเต้ <laughs> อยากออกกล้อง
เห็นไปแล้ว เยอะอยู่ใส่ไปเอาอยู่ใส่
นี่นี่นี่
นั่นเพิ่นมาบอก
ต้นโพนั่นบ่
เห็นเพิ่นเห็นเออนี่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 ต้นนี้
นี่เออนี่ต้นตรงต้นโพธิ์น่ะ
ในหินน่ะ
เมนหนูกะว่าถ้าเกิดงวดนี้หนูถูกหนูสิหนูสิ
อ๋อ
เออเอาปูนซื้อปูน
ห่วยมามื้อนี้
แมนสื่อปูนมันลงตรงนั้นเลย
คนละลูกสองลูกเออ เพอเพอเพออยากเอาปูน
มา หลายคนนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ
มา เพราะว่างวด
เอ้าเมื่อคืน
งวดนั้นหนูมาขออะไรหาเจ็ดสี่
หนูมองเป็นแปดสี่เอ้ย
ไหนล่ะเหล็กมันคือหลีอยู่
แปด แปดหาสี่
เลขคือหลีคักแท้ละฮะนี่
อุ้ยซีมาแล้ว
หนูสิไปขอมัน
ซีออกข้างครับ
ไม่ว่าให้ถือเด้อแม่ตะเคียนเด้อมางวดนี้ให้ถือสามตัวตรงๆเด้อ
หืมเลข
เลขขึ้นหน่อยแท้
เหล็กซีมันออกข้าง
สี่
มันบอกกลาง มันก็ออกไปทางพุ่นนี้เหล็ก
นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับใน เลขทูบนะครับ
แต่เมฆก็ให้กักๆไว้อยู่
โอ้ยเพิ่นก็ให้แบบกักๆคือว่าเราไป เป็นสี่นะครับ สี่ตัวที่สองนี่น่าจะเป็นสามนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับเพราะว่าอยู่ด้านซ้ายนะครับก็ รู้สึกว่า อยู่บินแห้งโพดนะครับท่านผู้ชมอยู่หิมแห้งนะครับ เอ่อน่าจะเป็นสามนะครับท่านผู้ชมเนาะ สี่สามตัวน้อยหน่อยนะครับ งวดที่แล้ว งามจดว่า สี่สี่สามนะครับท่านผู้ชม
สี่เจ็ด
หืม เจ็ดบ่ได้เป็นต้องเป็นสาม นะครับท่านผู้ชมเนาะ อ่าเลขสองตัวนะสี่สี่ก็บ่ค่อยชัดนะครับล่างๆนะครับ
สามก็คือกัน
สามก็คือสี่ มันออกมาข่างนะครับท่านผู้ชมเนาะ
กำกึ่ง
แต่ว่า
แต่ล่างนี่บ่เห็น
ข้างล่างนี่จักสิเป็นเลขหยัง คล้ายๆกับว่าคนนั่งแบบ
นั่งบังไว้อีกต่างหาก
อืมอีหยังวะ สิเป็นเลขหยังนะครับท่านผู้ชมลอง ลองลองเบิ่งนะครับท่านผู้ชมเนาะแอดกะ เอ้ยสิเป็นเลขหยังเนาะ
เด็กคนห้าม
คล้ายๆคนนั่งเนาะนั่งยองๆไหม หรืออีหยัง
นั่งสิ นั่งบัง
เออ
แม่น คือจั่งบ่กับลูกกบ
เป็นรูปหยังวะ
กบเชยโย
แม่นคือจั่งกบไชโย
กบชโย
ผมหายคือเป็นนำหากบเชยโยด้วยคนนี้
ห่วย นะครับ ก็เอาเอาตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับตัวที่สามนี่แอดก็หมดปัญญาอีหลีนะครับจักสิเป็นเลขใดเนาะ
สอง
หืม
สองกับสี่แล้วข้างล่างนี่
สอง
คือมาเพลงนี้
เอา
ตัดแล้ว
ดับแล้ว แสดงว่าไฟเริ่มสิใส่บ่ได้แล้วแฟลช นะครับแอดเบิ่งบ่ออกเนาะแต่ว่า สี่สาม โอเคนะครับ เอ่อแต่ว่าโอ้แปลกนะสิสิให้เป็นนี่อีหยังเนาะนี่เนาะ
โดนเห็นเทือเลย
เนาะบ่เคยเห็นแนวนี้จักเทื่อจุดธูปไหม สิเป็นอีหยังล่ะ งงงงนะครับสรุปว่าเอา
เบิ่ง
สี่สาม นะครับตัวตัวท้ายนี่ เอ่อบ่มั่นใจนะครับสิเป็นเลขใดเนาะนะครับ นะครับท่านผู้ชมนะครับงวดที่แล้วนะครับเนาะนะครับก็ แอดมาเห็นอยู่หมองนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับก็ซีเมนเจ็ดเก่าเนาะนะครับ เจ็ดก็คือเจ็ดอยู่คือคือตัวนี้นะครับก็ยังเห็นอยู่คือเก่านะครับ เจ็ดเก่านะครับก็บ่บ่บ่ท่านไปใส่เนาะนะครับ เอ่อมามื้อนี้นะครับแอดก็สิส่อง อ่าให้ท่านผู้ชมนะครับได้ได้เบิ่งนำกันอีกเนาะ
จับค่อย
ว่าอยู่ก็ไปเห็น มาเป็นเพลงเลย เก่าแล้ว ว่าอยู่
ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดนะครับก็คอมเมนต์บอก อ่านำแน่เด้อนะครับแอดก็พยายามส่องนะครับแต่ว่าบ่ทันได้เห็นเนาะ
ตอนนั้นมันสองสี่สอง สี่หกสี่สาม สี่สามสี่หก
มันก็คง มันเก่าเตียง
หนึ่งหยังเบิ้ง
เก่า หมุนทาง
เอาที่
เขียนลงมา
นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับแอดกะส่อง หาหลายหลายหม่องนะครับ แอดกับบ่ทันได้เห็นนะครับเห็นแต่ตัวเก่านะครับตัวเก่าสีมาอยู่บ่
เดี๋ยวตัวเก่าอยู่ประจำ
เนาะนะครับตัวเก่านี่ก็ยังชัด นะครับ
หมดหมดเจ็ดเก่ากับหนึ่งเก่าแล้ว
เพื่อท่านผู้ชมนะครับอาจสิมี ดวงมีโชควาสนานะครับสมพงษ์กับเจ้าแม่ตะเคียนอ่อนอุมาเนาะแอดกะสิ ซองให้เบิ่งจะข้าวหนึ่งเนาะนะครับ เพราะว่าแอดกะหาแล้วนะครับแอดซองแล้วนะครับก็บ่เห็นเนาะท่าน บ่ให้บ่งวดนี้นะ นะครับ หาหลายหม่องนะครับ แบตเตอรี่ต่ำแล้ว ท่านผู้ชมเห็นมาเนาะนะครับเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์บอกน้ำแน่เด้อนะครับ ครับท่านผู้ชมนะครับแอดกับพยายามนะครับส่องหาเนาะนะครับ เอ่อเอาเอาเอาจังสี่ดีกว่านะครับท่านผู้ชมเนาะเอ่อนะครับมื้อนี้นะครับแอดมาเนาะ นะครับก็พอดีว่ามีพี่น้องในในหมู่บ้านเนาะเพิ่นก็ได้มา เอ่อ ขอนะครับโชคขอลาภคือกันเนาะ เอ่อแอดสีว่าจังสี่นะครับท่านผู้ชม เอ่อเอาเป็นว่าเก้าศูนย์เจ็ดนี่เป็นเลขสามตัวนะครับเลขถูกอีกอันหนึ่งเนาะเก้า ศูนย์เจ็ดเจ็ดสิมาอีกอยู่บ่ครับท่านผู้ชม นะครับแล้วก็สองตัวนะครับสีเอาตัวนี้นะครับสีเอาสี่สาม นะครับท่านผู้ชมลองสังเกตเบิ่งตัวรางเนาะว่ามันเป็นเลขตัวใดเนาะ นะครับเก้าศูนย์เจ็ดกับสี่สามเนาะแอดเห็นแค่นั้นนะครับ ในส่วนของเอ่อกล้วยเออโมแมนครับบักพร้าวเนาะนะครับที่แอดว่านะครับ ท่านผู้ชมเนาะแอดว่า แอดตัวนี้นะครับแอดฐานแนมนะครับแอดว่าหนึ่งห้าเจ็ด นะครับท่านผู้ชมเนาะ เอ่อในในในมะพร้าวนะครับ แอดแนมแบบ อันนี้ว่าหนึ่งห้าเจ็ดนะครับท่านผู้ชมอาจสี อ่าแนมเป็นตัวอื่นกับบ่ว่ากันเนาะนะครับเพราะว่าเอ่อแอดหานะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับก็ว่ากันไปนะครับ ก็เอาเอาคือว่าเนาะนะครับกับเลขสามตัวมือนี้นะครับ กะสิอยู่ในในถูกนะครับเลขเสียงท้ายนะครับ เก้าศูนย์เจ็ดกับสี่สามนะครับเพราะว่าแอดไป เอ่อขอกับทางเจ้าแม่เพิ่นแล้วเนาะ หาหมองใดก็บ่เห็นนะครับอืมเพิ่นอาจสิ เอาบ่ให้อยู่ในบริเวณนั้นนะครับก็เลยสีมาให้กับเลขถูกบ่ นะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับเออนะครับอืมถ้ามักกะค่อยว่าเนาะนะครับมักกะจัดไป ถ้าบ่มักจังใดก็ผ่านเด้อนะครับท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าแอดนำเสนอ อ่าทุกอย่างนะครับเป็นแนวทางนะครับใน การเสี่ยงโชคนะครับในงวดวันที่ สิบหก กันยาเนาะ